สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตปัจจุบันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Fool แล้วก็อัศวินถือดาบ ไพ่ Six of Wands The Sun ไพ่ใบสุดท้ายคือ Six of Swords ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันต่อนะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับ แถวล่างได้เป็นไพ่2ถ้วย 6ถ้วย ราชินีถือดาบ อัศวินถือเหรียญไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Five of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่6เหรียญไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบ7เหรียญนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Six of Wands เกิดขึ้น Six of Wands แปลว่าไม่ตัวเขาก็ตัวเราอะไพ่อาจจะสลับกันได้นะครับว่า เขาอาจจะต้องการการยอมรับจากคุณหรือคุณนะครับอาจจะต้องการยอมรับจากเขาก็ได้เนาะซึ่งทั้งสองฝ่ายเอาง่ายๆคือมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือการ support ของอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างดีหรือการยอมรับการเปิดรับพลังงานในสิ่งที่ดีนะครับกับตัวของคุณเองมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะ6ไม้เนี่ยแปลว่าชัยชนะความสำเร็จหรือในเรื่องของสิ่งที่เรากำลังหวังอะไรเอาไว้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันและเขาอาจจะเหมือนให้ความสำคัญกับตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะไพ่6ไม้เนี่ยเป็นไพ่ของความสำเร็จเนาะยังไงก็มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีดังนั้นไพ่6ไม้ปรากฏขึ้นมาเนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะมีความสุขความสมหวังนะครับมีโอกาสที่คุณกับเขาเนี่ยจะมี ความสมหวังไปจนถึงไพ่ Lover ด้วยนะครับ Lover หมายถึงตัวคุณเองกับเขาเนี่ยมีโอกาสยังจะเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันหรือสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ไปในเชิงเดียวกันพูดง่ายๆเหมือนศีลจะเสมอกันได้มากขึ้นน่ะประมาณนั้นนะครับหรือมีอะไรที่จำเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคจะค่อยๆลงตัวกันได้เป็นไพ่สองถ้วยไพ่สองถ้วยกับ Lover ก็คล้ายๆกันอยู่แล้วก็หมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์กับคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสไปในทางเดียวกันเพราะในตามหน้าไพ่เนี่ยคือผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยชนแก้วกันการที่ผู้ชายกับผู้หญิงชนแก้วกันเนี่ยแปลว่าเขามีความรู้สึกที่ดีลกันได้แปลว่าเขากับคุณมีโอกาสที่จะลงตัวกับความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีได้อย่างที่บอกว่าได้รับการยอมรับเห็นไหมครับเพราะว่าเรากับเขาทำอะไรที่ถูกจริตกันมากขึ้นมีความรักความสัมพันธ์ไปในเชิงเดียวกันได้มากขึ้นมันเลยทำให้คุณกับเขาลงตัวกันได้มากขึ้นด้วยเช่นกันทำให้ความรักนั้นมีโอกาสจะเป็นโซเมทกันถูกไหมครับเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันยอมรับกันและกันได้มากขึ้นและยังมีไพ่ใบนี้เลย นะครับ Six of Cups เกิดขึ้น Six of Cups กับไพ่2ถ้วยแปลว่าตัวคุณเองจะได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดีเพราะเขาอาจจะมอบนะครับบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณหรือเขาอาจจะเหมือนกลับมาหาคุณก็ได้สำหรับใครที่มีประเด็นมีปัญหาในอดีตเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมานะครับหรือกลับมาสานสัมพันธ์กลับมาให้คอมมิตเมนต์นะครับหรือใครที่มีโอกาสของการที่อยากจะได้งานแต่งงานงานมงคลสมรสต่างๆก็ค่อนข้างมีโอกาสที่ดีนะครับมีไพ่ The Sun มาด้วย The Sun หมายถึงแสงสว่างหมายถึงการเริ่มต้นหมายถึง complete นะครับหมายถึงในลักษณะของสิ่งที่เรา หวังอะไรไว้มักจะประสบความสำเร็จแต่ผมบอกนิดนึงนะครับว่าอย่าคาดหวังจนเกินไปถึงแม้คุณจะหวังมีโอกาสสำเร็จแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสำเร็จได้ดังนั้นอย่าคาดหวังจนเกินไป ถ้าเกิดคุณคาดหวังนะครับคุณจะผิดหวังตั้งแต่วันแรกที่คุณคาดหวังแล้ว ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าถึงแม้ The Sun ขึ้นมาแต่มันไม่ได้การันตีเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่โดยรวมไม่ใช่ไพ่ของคุณคนเดียวดังนั้นเนี่ยยังตอบไม่ได้ 100% นะครับเพราะมันเป็นเพียงดวงโดยรวมคุณก็ต้องเอาไปปรับประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่งนะครับคือไพ่บอกว่า The Sun มามันก็ยังมีความหวังแหละในสิ่งที่คุณอยากจะได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งต่างๆที่ตอบโจทย์กับคุณได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยสำหรับชาวกรกฎ ถ้าเรากลับไปดูในดวงชะตาดาวเสาร์เนี่ยโคจรเดินหน้าอยู่ในเรือนคู่ครองคนรักแล้วมันทำให้คุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ร่วมกันสามารถที่จะมีการเปิดตัวการยอมรับในสิ่งต่างๆที่ดีมากขึ้นนะครับแต่มันก็มีอย่างหนึ่งที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ครองเป็นดาวความรักของคุณเนี่ยนะครับดาวเสาร์เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นดาวแห่งความเชื่องช้าดาวแห่งความ หนักเหนื่อยนะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงมีไพ่ใบนี้เลย King ไม่ใช่ Knight of Pentacle Knight of Pentacle แปลว่าคุณต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยสักหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมารอคอยถึง2ใบก็คือไพ่ Knight ถือเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นไพ่7เหรียญมา แบบเนี้ย2ใบเนี้ยการันตีเลยว่ามันจะช้าหน่อย แต่ก็ค่อนข้างชัวร์นะ ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ได้ ช้าแต่มีโอกาสที่จะสำเร็จ อยู่ที่ว่าใจคุณน่ะ จะมองในระยะยาวได้มากแค่ไหน บางคนเนี่ยนะครับ แบบไม่ได้อะจะต้องแบบภายในคือเดือนหนึ่งก็ยากแหละ เดือนหนึ่งก็ช้าแล้วบางคนแบบ ผมบอกว่ากลับมาได้ภายในระยะเวลา 1-3 เดือน โอ้อาจารย์ 1 เดือนก็แบบไม่ไหวแล้วเนี่ยคือใจเราเอาไปผูกติดเกินไป 1 เดือนก็รอไม่ได้แล้วจะรออะไรได้อะครับ เหมือนคุณแบบตั้งท้องอะแล้วคุณอยากให้ลูกคลอดวันเนี้ยพรุ่งเนี้ยทำได้ไหมเอาง่ายๆความเปรียบอะมันทำไม่ได้ถูกไหม มันไม่ได้ไง มันก็ต้องรอถูกไหม9 เดือนอะ คุณยังต้องรอลูกนะกว่าจะคลอดเนี่ย9 เดือน คุณต้องแบกเขาเนี่ย9 เดือน คิดดูว่ามันต้องใช้เวลาแค่ไหนทำไมคุณทำได้อะความสัมพันธ์ทำไมทำไม่ได้ล่ะ แบบนั้นเป็นต้น ชาวกรกฎลัคนากรกฎก็ต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจนะครับ อะไรที่เร่งอะไรที่ร้อนอะไรที่เร็วเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่ามันไม่ยั่งยืนไม่จีรังและไม่ถาวรด้วยนะยิ่งดาวคู่ของคุณเป็นดาวเสาร์นะบอกเลยนะครับว่าช้าแต่ชัวร์นะครับอัศวินถือเหรียญเนี่ยแปลว่าช้าๆได้พระสองเล่มงาม สังเกตดูมีสลักแห่งกาลเวลาตั้ง3อัน แปลว่าเราต้องใช้เวลากับการอดทนและรอคอยเนี่ยอย่างมากสุดก็3 เดือนน่ะ แบบนี้เลย ถ้าคุณทำได้ก็มีโอกาสสำเร็จแบบนี้นะครับ เพราะไพ่เนี่ยค่อนข้างแบบบอกมานะครับว่าถ้าเราอดทนได้รอคอยได้เนี่ยไพ่แห่งความสมหวังมาตั้ง3ใบน่ะ เห็นไหมมาตั้ง3ใบมันมีโอกาสสูงมากกับการที่คุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าคุณอดทนและรอคอยได้นะ มันก็มีโอกาสที่คุณกับเขาจะเป็นคู่กันได้ เพียงแต่คุณต้องพยายามเผชิญหน้ากับความจริง ไพ่ใบนี้คือไพ่ Six of Swords เกิดขึ้น ไพ่ใบนี้คือไพ่6ดาบ 6 ดาบคุณต้องเผชิญกับความรู้สึกกับความเจ็บปวด ความรู้สึกกับความรอคอยนะครับ กับความผิดหวัง คนทุกคนมันต้องเจอ คุณไม่ต้องดราม่าว่า เฮ้ย ฉันต้องรอขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันต้องรอขนาดนี้เลยเหรอ คือไพ่มันไม่มีตรงกลางหรอกครับ มันก็บอกโดยภาพรวมอะว่าบางคนน่ะนะครับ ก็แค่อาจจะต้องใช้เวลากับการอดทน การรอคอย การเผชิญหน้ากับความจริงนะครับ แล้วมันจะทำให้ตัวคุณน่ะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ ประสบความสำเร็จได้นะครับ เหมือนสองแม่ลูกคนนี้เห็นไหมกอดกันอยู่เนี่ย กลัวว่าดาบเนี่ยจะทิ่มแทง เพราะว่าไม่ได้เป็นคนบังคับเองทั้งหมด ถูกไหม เป็นคนที่นั่งซ้อนไป มันก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยจะต้องดูนะครับ ในลักษณะของการที่เราต้อง รู้ด้วยว่าถ้าเราเลือกทิศทางเองเราจะสามารถที่จะหลบหลีกได้แต่ถ้าเราเป็นสองแม่ลูกนี้เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้มากเราก็ต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยนิดหนึ่งแต่คุณอดทนแล้วมีโอกาสสำเร็จคุณก็ลองดูนะครับเพราะว่ายังไงซะเราก็มีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับไพ่ค่อนข้างดีอยู่นะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า ไม่อยากจะอดทนไม่อยากจะรอคอยเพราะอดทนมานานแล้วรอคอยมานานแล้วนะครับมีอัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบหมายถึงตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าแบบอยากจะไปแล้วแหละเอาง่ายๆเนาะแล้วก็มีราชินีถือดาบขึ้นมาค่อนข้างเป็นเนกาทีฟนิดนึงเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเขาอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการแล้วหรือเราอยากจะ move on แล้วอะไรแบบเนี้ยเพราะตอนนี้คุณกับเขาอาจจะกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นถ้าเราโฟกัสในระยะสั้นนะครับบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณไม่มีทางไปรอดได้ง่ายๆหรอกแต่ถ้าเราโฟกัสในระยะยาวมันยังพอมีโอกาสมีจังหวะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีได้นะครับอย่าลืมนะครับดวงชะตาเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ที่กรรมของเราในการเลือกถ้าเราเลือกที่จะจบ มันก็จบแต่ถ้าเราเลือกที่จะมองในระยะไกลแล้วโฟกัสหน่อยเดี๋ยวก็ไปถึงจุดเป้าหมายนะครับมันอาจจะเจ็บปวดในระหว่างทางมันอาจจะดูเหมือนลำบากหรือไม่ใช่คู่ของเรา นะครับแบบนั้นเป็นต้นจริงๆคำว่าใช่คู่หรือไม่ใช่คู่เนี่ยผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าในดวงชะตาของคนเรามีจุดอ่อนของดวงชะตาไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะเอามาผูกติดว่าแบบเฮ้ยความรักมันต้องราบรื่นสิความรักเขารักเราเราต้องรักเขาเขาก็รักเราทุกอย่างก็จบมันไม่ใช่มันไม่ง่ายแบบนั้นเลยบอกเลยมันไม่ง่ายแบบนั้นมันต้องใช้ความอดทนมันต้องใช้ความพยายามนะครับนะความรักมันไม่ง่ายนะครับบอกเลยนะมันไม่ง่ายเพราะถ้ามันง่ายคุณคงไม่ต้องมาดูไพ่หรอกถูกไหมเพราะไพ่เนี่ยถ้ามันดีแล้วไม่มีใครอยากดูไพ่หรอกดูทำไมเสียเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าถูกไหมแต่เนี่ยมันไม่ใช่ไงมันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่ความรู้สึกที่ไม่โอเคไงเราถึงต้องมาดูไพ่กับการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงมันถึงจะดีขึ้นมันถึงจะสามารถตอบโจทย์กับความรักความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้เป็นต้นบอกไว้เลยนะครับไพ่เนี่ยบอกไว้เลยว่าคุณมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสได้คอมมิตมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสได้มีการมั่นหมายเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยมีโอกาสการกลับมาของคู่ครองคนรักได้สำหรับใครที่มีประเด็นมีปัญหาเพียงแต่คุณต้องรู้จักเผชิญหน้ากับความจริงและอย่าใช้อารมณ์กับการตัดสินนะครับหรืออย่าพยายามตัดสินเขาด้วยอารมณ์ความรู้สึกของเราถึงแม้เขาจะไม่ได้ตอบโจทย์ถึงแม้เขาจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดแต่นะครับเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินเขาขนาดนั้นนะเราก็ต้องแค่เคารพกฎของ การอยู่ด้วยกันด้วยนิดหนึ่งนะและพยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดไพ่ The Fool เป็นไพ่ใบสุดท้ายถ้าคุณปล่อยวางได้มากคุณจะทุกข์น้อยแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางไม่ได้คุณยึดติดมากเกินไปมันมีอยู่2กรณีไม่จบเลิกลากันไปคุณก็ต้อง จมอยู่กับความทุกข์แบบนั้น ดังนั้นคุณต้องเลือกเอานะครับว่าเราจะเลือกกับการปล่อยวางเพื่อมีอนาคตหรือการอดทนการรอคอยอย่างมีความหวังโดยที่เราไม่เนกาทีฟนะครับยังไงความสุขความสมหวังยังเข้าข้างคุณถ้าเรารู้จักที่จะปรับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์และกล้าเผชิญหน้ากับความจริงสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ